ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพีพี FC ทุกท่านด้วยนะคะ มื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเก๋งสวยเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แคทมากับรถสวยๆรถแฮชแบ็ก5ประตู เป็นเจ้า Honda Jazz 1.5S โฉมปี 18 ราคาตั้งขายเพียงนะคะ 439,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ไมล์หลักหมื่นนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรถสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูไว้ใช้งานมื้อนี้นะคะห้ามพลาดเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากมาเมืองรถนะคะ มาได้เลยที่ร้านสนุ๊กคาร์ร่มเกล้าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงเด้อค่ะพี่ๆทางร้านสนุ๊กคาร์นะคะ รับจองออนไลน์นะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถจองออนไลน์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวสิเปิด PO ให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ เจ้า Honda Jazz นะคะพ่อแม่พี่น้องสีสวยเลยค่ะ สีขาว สีสวยๆแบบนี้ค่ะ สียอดนิยมนะคะพ่อแม่พี่น้องสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใช้เงินออกรถจักบาทค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันไปเข้าเรื่องกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ด้านหน้าเจ้า Honda Jazz นะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถนะคะบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยค่ะโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ด้านหน้านะคะบ่ว่าสิเป็นกระจังหน้าช่องลมต่างๆรังผึ้งนะคะลูกค้าบ่มีแตกบ่มีหักนะคะ ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะหลอดไฟด้านหน้านะคะ สภาพสวยๆเป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพสวยๆไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองนะคะบ่มีสะเก็ดหินต่างๆเลยนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลย เจ้า Honda Jazz นะคะพ่อแม่พี่น้องจัดทรงลงล้อมาให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สภาพสวยๆเอาใจพี่ๆสายซิ่งไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแม็กนะคะ สภาพนะคะ สวยสมบูรณ์แบบนะคะ ก้านแม็กบ่แตกบ่หักนะคะพ่อแม่พี่น้องเจ้าตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ ยางปี 21 รถสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง มาไวไปไวแน่นอนนะคะ Honda Jazz นะคะพ่อแม่พี่น้องมีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มน้องนะ กระจกสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ คมสันต่างๆนะคะ เดียมคมสันนะคะข้างๆสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เบ้าจับประตูนะคะลูกค้าสภาพสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สวยจัดเลย กระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะ Honda Jazz นะคะ ติดกันสาดมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะลูกค้าออกรถไปแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจหรือว่าอยากสิสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรมาหาเซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ ภายในนะคะเบาะผ้าสภาพสวยๆเบาะตึงๆ แน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สภาพเบาะนะคะสวยๆเลยค่ะเบาะบ่ช้ำบ่ขาดนะคะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยคุณภาพเกรดเอนะคะลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมาลองทดลองขับรถนะคะมาได้เลยนะคะ ขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเนาะ ไมล์อยู่ที่60,000เท่านั้นนะคะ ไมล์หลักหมื่นนะคะลูกค้าเนาะ ไมล์60,000ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนค่ะการันตีวารันตีไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอน พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้ คอนโซลด้านบนนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน เจ้าของเก่านะคะลูกค้าเพิ่นติด จอ Android นะคะ นี่เลยค่ะ มีเมนูต่างๆนะคะ มากมายเลยค่ะลูกค้า ได้เป็นแอร์บิทนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์สวยๆงามๆเงาๆแบบนี้ค่ะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ในส่วนของ ที่บังแดดนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะบ่ขาดบ่ชำรุดนะคะ เพดานด้านบนนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆสะอาดสะอ้านแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ มีกระจกนะคะ สภาพสวยๆค่ะ รับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสายซิ่งสายแต่งนะคะ มื้อนี้จัดมาให้เรียบร้อยนะคะ ราคาเจ้า Honda Jazz นะคะ เพียง 439,000 บาทค่ะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้แผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ อาจจะมีริ้วรอยในการใช้งานในนิดนึงนะคะ แต่ว่าบ่มีปัญหาในการใช้งานนะคะลูกค้าอย่าไปซีเรียสกับมันนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันติเลยค่ะ เบาะผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆค่ะ นี่เลยห้องผู้โดยสารนะคะลูกค้าเก็บงานสปามาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะ ได้รถสวยคุณภาพเกรดเอเปรียบเสมือนน้องป้ายแดง ไปไว้ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะเท่ๆหล่อๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังตัดสินใจหรือว่าตัดสินใจได้แล้วโทรเข้ามาหาเซลแคทได้นะคะลูกค้าเนาะหรือว่ามาเบิ่งรถจริงมาลองรถกันได้นะคะ ร้านสนุ๊กคาร์พิมพ์ใน Google Map นะคะขึ้นเลยค่ะ location หาง่ายนะคะ ติดกับถนนร่มเกล้าถนนหลักนะคะ Honda Jazz นะคะพ่อแม่พี่น้องมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ2จุดนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้เบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง ด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้กว้างๆสูงๆเลยนะคะโครงสร้างนะคะ ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะ สะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้ค่ะเบาะสามารถพับได้นะคะ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้นะคะลูกค้า นี่เลยนะคะ ไปแคมปิ้งนะคะ ไปเที่ยวนะคะ สามารถใส่เสื้อผ้าต่างๆได้นะคะลูกค้าได้แบบจุๆเลยค่ะเบาะพับเรียบๆแบบนี้ค่ะ รถสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องมาไวไปไวแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้ว ลูกค้าฝากโทรมาหาเซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องมึงเลยค่ะ เจ้า Honda Jazz เปิดท้ายได้กว้างๆแบบนี้เลยค่ะ สวยจัดนะคะลูกค้าขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาหาเซลแคทหรือว่าแอดไลน์เข้ามาหาเซลแคทได้เลยค่ะ ไฟท้ายนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะบ่แตกบ่หัก สีสวยๆสีสม่ำเสมอนะคะลูกค้าสีสวยจัดเลยค่ะแผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานค่ะ รับประกันโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอน Honda Jazz นะคะ สามารถซื้อสดก็ได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะมีเล่มพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ ถ้ารถบ่เดิมบ่แท้มีการย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทางบริษัทนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปเลยนะคะ เอาเอกสารหลักฐานต่างๆ มายืนยันเลยนะคะ ลูกค้าว่ารถเฮาบ่เดิมบ่แท้เฮารับซื้อคืน100%นะคะ รับประกันนะคะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะคะ รถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ เช็คที่ไปที่มาของรถไหนนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยค่ะ ซื้อขายกับเซลแคทนะคะพ่อแม่พี่น้องสะดวกสบายสบายใจนะคะ ลูกค้าเนาะได้รถสวยคุณภาพเกรดเอไปไว้ใช้งาน ลูกค้าออกรถไปแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่สำหรับพี่ๆท่านใดเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องใส่เงินออกรถค่ะ แถมฟรีนะคะ โปรโมชั่นพิเศษขับฟรีอีกค่ะ 90 วันเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเซลแคทสิพาลูกค้าไปเมืองของเครื่องเจ้า Honda Jazz นะคะ ไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮากลับมาเมืองของเครื่องนะคะก่อนเมืองของเครื่องพ่อแม่พี่น้องเฮากลับมาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะเจ้า Honda Jazz นะคะ เป็นเครื่อง 1.5S โฉมปี 18 ราคาตั้งขายเพียง 439,000 บาทค่ะลูกค้าผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าๆนะคะ ไปเมืองของเครื่องค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวยสะอาดสะอาดนะคะของเครื่องเดิมๆแท้แน่นอนค่ะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะพ่อแม่พี่น้องฝาครอบเครื่องนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆนะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ตัว ABS ต่างๆนะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะคานนะคะบ่คดบ่หักบ่งอค่ะ การันตีวารันตีนะคะพ่อแม่พี่น้องรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่ายกเครื่องถ่ายเครื่องเปลี่ยนเครื่องตัดต่อเครื่องใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ การันตีค่ะ รถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ ลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะ เจ้า Honda Jazz นะคะ สามารถซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องมีเล่มพร้อมโอน รถสวยๆสามารถออกรถได้ทุกอาชีพ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะบ่มีการแกะการไขฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์มอกทุกอย่างครบๆสวยๆแบบนี้ค่ะฝากระโปรงนะคะ จุดเม็ดอาร์ตเรียงกันกลมๆสวยๆแบบนี้ค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสวยคุณภาพเกรดเอรับประกันโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถบ่เดิมบ่แท้นะคะพ่อแม่พี่น้องบ่กล้าเอาออกมาขายแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะซื้อไปแล้วตรวจสอบพบเจอทางบริษัทนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนที่ลูกค้าออกไปเลยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทนะคะ แถมฟรีโปรโมชั่นนะคะขับฟรีไปอีกค่ะ 90 วัน รถสวยๆแบบนี้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพ พี่ๆท่านใดนะคะค้าขายเกษตรกร หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ก็สามารถซื้อรถสวยๆแบบนี้ไปไว้ใช้งานได้ค่ะ รถมีมากมายหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากมึง คันใดหรือว่าแบรนด์ใดนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเซลแคทนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้เนาะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทนะคะว่าผิดประการใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทแน่เด้อเวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่หรือว่ามาอัปเดต รีวิวเป็นคันใดนะคะพ่อแม่พี่น้องกระจังสิบ่ได้พลาดกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทกับฝากได้เด้อค่ะ เจ้า Honda Jazz สวยจัดเลยค่ะ ราคา 439,000 บาทสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ